สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บุ๋มพาชมสวนนะคะ ว่า เป็นยังไงมั่งนะคะ สวนผักปลอดสาร สวนผักอินทรีย์ในเบลเยียมค่ะ ปลอดสารเคมีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้พริกนะคะ นี่ค่ะกำลังจะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ลูกที่แก่แล้วเขาก็กำลังจะแดงนะคะ ดูสิคะทุกคนนี่ค่ะ เริ่มมีกำลังใจมามั่งแล้วค่ะ เพราะว่าปีนี้อากาศ บางปีก็ต้นไม้สวย บางปีก็ ต้นไม้โตช้าประมาณนี้ค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย นี่นะคะพริก จะให้ดูของความดกนะคะ บุ๋มเพิ่งรดน้ำค่ะ พอดีวันนี้จะเข้างานสาย อยู่ช่วยแฟนแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงที่บุ๋มเพาะเองนะคะ ดูสิคะ ปีนี้ลูกเขาสีเขียว ปลูกได้สองปีลูกเขาจะประมาณ จะไม่ลักษณะนั้นค่ะ จะ ลูกเขาจะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แต่บางต้นลูกเขาก็จะขนาดนี้นะคะ ลูกเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาก็จะมีกลายพันธุ์นิดๆ นี่เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆเลยนะคะ นี่ระหว่างต้นสองต้นนี่ อันนี้ก็คือมาจากเมล็ดเดียวกันนะคะ ความแตกต่างค่ะ ไม่รู้เป็นว่าเป็นเพราะว่าเราเก็บเมล็ดพันธุ์เองหรือเปล่านะคะ เขาถึงได้เป็นอย่างนี้ แต่ก็รับรองความเผ็ดค่ะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะพริกนี่ก็ดูสิคะทุกคนเริ่มแดงแล้วเย่ อันเม็ดไหนที่เขาเกิดก่อนผมก็จะเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์สำหรับปีหน้านะคะ เพราะพริกนี้ก็เผ็ดดีค่ะ แล้วก็ลูกดกมาก นี่ นี่ค่ะเพิ่งรดน้ำต้นไม้เสร็จเพราะว่าอันนี้วันนี้อากาศจะร้อนมากค่ะที่เบลเยียม นี่นะคะโชว์ อยากจะอวดตะไคร้ค่ะ นี่ค่ะ ที่ผมได้ทำคลิปช่วงแรกๆได้ปลูกเขาไว้ ตอนนี้ก็จะประมาณนี้แล้วนะคะ โตมากเลยค่ะ ผมได้ทำความสะอาดสวนเมื่อวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยค่ะ ต้นผักขมไทยผมก็ได้ถอดถอนแล้วก็เอาไปใส่ถังปุ๋ยหมักนะคะ ต้นใหญ่ๆนี่ค่ะ อันนี้ก็รสชาติจะเหมือนผักขมเบลเยียมนะคะ ก็คือไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะคะทุกคน กินไม่ทันค่ะ ก็เลย อันนี้ก็เลยปล่อยเขาไว้ ให้เขามีเมล็ด นี่ค่ะ อันนู้นก็ต้นหอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคะน้าใบหยิกที่บุ๋มเก็บมาจากฝั่งทางนู้น ก็รื้อของออกก็เลยจัดสวนซะหน่อยค่ะ ยังไม่ได้พรวนดินนะคะทุกคนแค่ถอนผักขมออกเพื่อที่จะดูว่านี่ค่ะ อันนี้ก็คือขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ ที่นี่เบลเยียมเขาเรียกเซลเดอร์ นี่ค่ะ นี่ก็คือฟักทองนะคะ ฟักทองกับฟักแม้ว ปีนี้เป็นเพราะว่าเราไม่ได้เพาะเมล็ดเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เขาไม่ค่อยติดลูก พอเขาโตได้สักพักเขาก็ลูกเขาก็เหี่ยวค่ะ ก็มีได้ให้ได้กินหลายลูกอยู่หรอก เดี๋ยวจะให้ดูบนหลังคานะคะทุกคน เพราะว่าผมปล่อยให้เขาขึ้นเลื้อยขึ้นไปบนหลังคา เดี๋ยวมาปีนกันเลยค่ะ พอดีพื้นที่ไม่เพียงพอเราก็เลย ก็มารอลุ้นกันนะคะ ว่าจะเป็นฟักทอง เป็นฟักทองลูกสีเหลืองเนี่ยค่ะ ที่ซื้อกับซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ซื้อกับร้านค้านะคะ ที่มาไว้กินก็อืมค่ะเขาก็คงจะได้กินอยู่มั้งคะปีนี้นี่ค่ะ ผมก็ปล่อยให้เขาขึ้น นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็ปล่อยให้เขาติดลูก ก็มาลุ้นกันต่อไปนะคะว่าเขาติดลูกเป็นสิบยี่สิบลูกแล้วค่ะ แต่เขาแบบพอลูกเขากำลังจะโตเขาก็เหลืองนะคะ แล้วก็เหี่ยวนะคะให้ชมบรรยากาศในสวน อันนี้ก็คือป่าหลังบ้านนะคะทุกคน นี่ค่ะ ลงมาถึงข้างล่างแล้วค่ะ อันนี้ก็เห็ดที่บุ๋มได้ทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวบุ๋มจะตัดแล้วก็คงจะคิดว่าคงจะทิ้งอะค่ะ กลัวมันเหม็นเวลาเขาแก่เต็มที่ เขาจะขึ้นรอบขอนไม้เลยนะคะทุกคนดูสิคะ นู่นฝั่งทางนู้นก็มี นี่ค่ะ อันนี้ก็คือสระว่ายน้ำของเรานะคะ ก็จะลักษณะนี้ค่ะ ส่วนนี้ก็คือต้น ผมไม่รู้เหมือนกันว่าภาษาไทยเขาเรียกยังไงนะคะ ต้องรอให้มันดอกก่อนค่ะ ต้นบานเช้าบานเย็นหรือยังไงนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือแตงกวานะคะ อันนี้ก็คือมะเขือเทศแล้วก็ฟักแม้วนะคะ ที่ผมได้ปลูกไว้เขาก็นู่นค่ะ เริ่มเลื้อยไปเรื่อยๆแล้วค่ะ นี่ก็คือมะเขือเทศนะคะ กำลังกำลังแดงเต็มต้นแล้วค่ะ อันนี้ก็มะระเล็กนะคะ ผมก็ได้เอาไปกินหลายรอบแล้ว เขายังอยู่ในกระถางค่ะ เดี๋ยวสักวันจะเอาเขาลงดินนะคะทุกคน รอแบบ อันนี้ก็ฟักแม้วเหมือนกันค่ะ เขาก็กำลังเลื้อยเหมือนกันนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นมะเขือเทศเหมือนกันอีกต้นหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็มะเขือเทศอีกต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูพริกฝั่งทางนี้นี่เขาอยากอวดดอกทานตะวันนะคะทุกคน โตมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นกระถินริมรั้วนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรใบเขาเริ่มเหี่ยวนะคะทุกคน หากใครรู้ช่วยบอกบุ๋มด้วยนะคะ อันนี้ก็คือพริกค่ะ ดกมาก นี่ค่ะ แล้วนี่ก็คือมะเขือเทศนะคะ ก็ดกมากเช่นกันค่ะทุกคน นี่ค่ะ ต้นนี้เริ่มจะออกดอกแล้วนะทุกคนเหมือนกับต้นตะกี้ที่ให้บุ๋มให้ดู ฝั่งทางนี้เขาก็จะมีสองสีนะคะ สีชมพูแล้วก็สีขาวค่ะ นี่ค่ะ ข่าของบุ๋มนะคะ นี่ค่ะ อืม อันนี้ก็คือดอกไม้แล้วก็พริกนะคะ อันนี้ก็คือ ผักแป้นค่ะ แล้วก็ มะกรูดนะคะ ข้างในสวนนี่นะคะทุกคนผักขะแยง ยิ่งเปลี่ยนกระถางเขาก็ยิ่งแตกกอใหญ่นะคะ ลองทำดูนะคะทุกคน นี่ก็คือกระเพราที่ผมได้เก็บไปซะจนเกลี้ยงต้นเขาก็ เริ่มแตกยอด แตกใบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ นี่ค่ะ แมงลักกระโหระพาแล้วก็กระเพรานะคะ นี่ค่ะ แล้วนี่พระเอกของงานนี้ที่อยากโชว์ อันนี้ผมเปลี่ยนกระถางเข้าไปสองรอบเองนะคะ อยากจะเปลี่ยนให้เขาใหญ่กว่าเดิมอยู่ค่ะ เขาคงจะแตกกอเยอะมาก เพราะว่าดูสิคะทุกคนมันเขาเลื้อย ข้างๆกระถางนี้ไป เดี๋ยวผมจะเอากระถางใหญ่มาเปลี่ยน เดี๋ยวรอเสาร์อาทิตย์ก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะ ช่วงนี้โคโรนาโควิด สิบเก้า เริ่มระบาดที่เบลเยียมอีกนะคะ คงจะเริ่ม รัฐบาลเริ่มห้าม นู่นห้ามนี่เยอะแล้ว นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นฟักทองนี่ โอ้ยไม่ใช่ต้นฟักทองค่ะทุกคนต้นมะละกอ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนกระถางดูนะคะ เผื่อเขาจะโตให้ค่ะ ดอกไม้ของบุ๋ม ขอบคุณนะคะทุกคนที่ช่วยติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ